วันนี้เราจะมาพูดถึงเลขห้า เลขห้าคือดาวพฤหัสบดี ใครที่ยังจำไม่ได้นะให้กลับไปทบทวนบทเรียนเดิมนะตั้งแต่บทนำไปจนถึงเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่วันนี้เลขห้านะเวลาที่เราเห็นเลขห้าแน่นอนให้เรานึกถึงดาวพฤหัสบดีเวลาที่เรานึกถึงดาวพฤหัสบดีให้นึกถึงครูบาอาจารย์ให้นึกถึงพหูสูตรคือคนที่คงแก่เรียนรอบรู้นะเรื่องทั้งหมดเลยในโลกนี้รู้หมดเลยอะไรที่เป็นความรู้นะอะไรที่เป็นหลักการนะเป็นเหตุผลเป็นการวิเคราะห์เป็นการรวบรวมข่าวสารข้อมูลเพราะเราเคยมีเพื่อนบางคนไหม ที่ อยู่ในกลุ่มเพื่อนนะแล้วพูดอะไรมานะเขามีข้อมูลมีตัวเลขชัดเจนเลยนะเขารู้ด้วยนะว่าสถิติของเรื่องนี้ความเป็นมาของเรื่องนี้เป็นยังไงบทวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันแล้วอนาคตจะเป็นอย่างไรแล้วเขานะนะ ก็เป็นคนเก่งใช่ไหมรอบรู้ทุกอย่างเลยเราอาจจะงงเจอคนบางคนที่แบบพูดอะไรมาถามอะไรมาตอบได้หมด อ่าทีนี้ เขาก็จะเป็นคนที่ชอบสอนคนอื่นด้วยงั้นข้อดีด้านบวกของคนที่มีเลขห้าอยู่ในดวงเช่นเกิดวันพฤหัสบดีเกิดวันที่ห้าหรือว่ามีการใช้เลขห้าในหลายอย่างก็จะมีคุณสมบัติของการรอบรู้ชอบที่จะฟังทั้งข่าวสารบ้านเมืองแฟชั่นศาสนาการเมืองรอบรู้ไปหมดทุกอย่างนะบางที ถามสูตรอาหารยังทำกับข้าวเป็นเลยลองนี้อาจจะทำเป็นหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามีความรู้ในหลายด้านนี่คือคุณสมบัติของคนที่มีดาวห้ามีเลขห้าเด่นในดวงถ้าสมมุติว่าเขาเป็นคนที่ใช้เลขห้าใช่ไหมอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมเขาจะเป็นคนแบบนี้แหละอ่ะสมมตินะ เป็นลักษณะของของเจ้านายก็จะเป็นเจ้านายที่แบบว่ารอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะสอบถามอะไรเนี่ยสอนงานลูกน้องได้หมดเลยถ้าเป็นลูกน้องก็เป็นลูกน้องที่เก่งเหลือเกินจะถามอะไรก็เอามาเสนอเอามารายงานเจ้านายได้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเป็นครูบาอาจารย์ก็นับว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่อาจจะไม่ได้รู้แค่วิชาเดียวแต่รู้กว้างแล้วก็รู้ลึกด้วยอ่านี่คือคุณสมบัติถ้าเกิดว่าเรามีแฟนใช่ไหมที่มีเลขห้าอยู่ในดวงเด่นหรือว่าใช้เลขห้าก็มักจะเป็นแฟนที่ ชอบที่จะเอาข่าวสารข้อมูลมาบอกเราเราแค่อยู่เฉยๆนะแล้วเราเหมือนกับโอ้โหมีสำนักข่าวอยู่กับตัวคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีหรือว่ามีเลขห้าในดวงเด่นอ่ะส่วนมากเลยเป็นคนที่มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่ใจดีต่อให้อายุน้อยก็จะดูแล้ว ไม่ใช่ไม่ได้ใช้คำว่าแก่กว่าวัยแต่ว่ามีความเป็นผู้ใหญ่เกินกว่าในวัยที่ตัวเองอยู่ หน้าตาบางทีก็ไปนะหน้าตาเหมือนกับว่าเคยเห็นไหมเคยมีมีเพื่อนไหมที่แบบว่าโอ้โหหน้าตาดูแบบว่าคงแก่เรียนหรือว่าดูมีอายุตั้งแต่อายุน้อยเลยแต่หารู้ไม่ว่า เขาอาจจะดูโตเร็วกว่าเพื่อนในรุ่นราวคราวเดียวกันนะ แต่อายุหรือหน้าตาหรือว่าบุคลิกลักษณะเขามันจะไปหยุดอยู่ ในตำแหน่งที่มันไม่ได้แก่มากในขณะที่เพื่อนอื่นเนี่ยตอนแรกอ่ะเพื่อนคนอื่นเนี่ยมันดูเหมือนอายุอ่อนกว่าใช่ไหมแต่พอโตมาโตมาเพื่อนแก่เกินพวกพฤหัสบดีไปแล้วเออเออดังนั้นคนที่ใช้เลขพฤหัสบดีมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ส่วนมากเลยนะหน้าตาเนี่ยมันจะ อ่อนเยาว์แล้วก็ค้างเอาไว้ถึงจุดหนึ่ง เออในขณะที่ตอนแรกๆก็ดูเหมือนแก่กว่าเพื่อนตอนหลังๆดูเหมือนทำไม มันไม่ไม่แก่ไปเลยนะจริงๆเธอบอกว่าแก่มานานแล้ว <laughs> แต่ว่าจริงๆก็คือมันจะล็อกอายุไว้นะคนที่ใช้เลขห้าอยู่ในตัวเนี่ยจะมีความน่าเชื่อถือ ในลักษณะของมีความสามารถเก่งอ่าชอบสอนคนอื่นบางคนบอกโหดาวครูทำไมเรียกว่าดาวครูต้องเป็นครูอย่างเดียวไม่ใช่หรอกเพราะว่ามีลักษณะของการชอบสอนคน มีลักษณะของการเป็นผู้ใหญ่ใจดีอ่า ข้อนี้ต้องขอพูดนิดนึงว่าคนที่เกิดพฤหัสบดีคนที่มีเลขห้าในดวงเด่น มักจะ ใจดีทั้งๆที่รู้ว่าถูกเอาเปรียบ ใจดีไม่ใช่ว่า ไม่รู้ทันนะแต่ว่ารู้แล้วมีความรู้สึกลึกๆว่าเออให้เขาไปเถิดยอมเขาไปเถิดอยาก จะให้ทุกคนมีความสุขคือวิธีคิดของคนที่มีเลขห้าในดวงเด่นจะเป็นอย่างนั้นดังนั้น ถ้าใครที่มีเลขห้าในเบอร์โทรศัพท์มากๆอะสมมตินะหรือ อยู่บ้านใช่ไหม ขับรถใช่ไหมที่มีเลขห้ามากๆก็อาจจะมีอาการแบบนี้เยอะนะแต่เราต้องไปดูด้วยว่าเลขห้าไปอยู่ ชิดติดหรือร่วมอยู่กับเลขอะไรแต่ว่านี่เราพูดถึงเลขห้าถ้ามีห้า ห้า ห้า ห้ามากๆเนี่ย อาจจะมองดูว่าเป็นเสียงหัวเราะมีความสุขแต่เราก็ต้องดูทั้งคุณสมบัติด้านดีและด้านเสียด้วยอ่ะคุณสมบัติด้านด้านดีอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นคนที่อยู่ในระเบียบและรักษาระเบียบดีเหลือเกินคนเกิดพฤหัสบดีนะ คนที่ดาวพฤหัสในดวงเด่นใช้เลขห้าเยอะเนี่ยนะ ก็จะเป็นคนที่สามารถรักษากฎระเบียบได้ดีอาจารย์เคยสอนลูกศิษย์หลายๆคนว่าเวลาที่มีแฟนเกิดพฤหัสบดีสมมตินะง่ายๆนะ สามารถที่จะอยู่ร่วมกับเขาได้อะโดยการตกลงกฎระหว่างกัน อ่าก็คือถ้าสมมติว่าเราตกลงกันนะว่ามีบางเรื่องใช่ไหมที่เรามักจะขัดแย้งกันเนี่ยถ้าเกิดว่าวันหน้าเราไม่อยากขัดแย้งกันเรื่องเดิมนี้อีกอะเราขอตั้งกฎได้ไหมล่ะว่าถ้าเกิดสิ่งนี้ขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่นะเรามีวิธีการปฏิบัติหรือหรือมีเขาเรียกว่ากฎระเบียบระหว่างกันน่ะที่อย่าละเมิดนะเราเขียนลงไปเลยเอาเขียนจริงๆนะเขียนลงไป จะบันทึกไว้ที่ไหนก็ได้อ่า ถือว่าจะจดจะจำกันเป็นเป็นเหมือนกับเป็นกฎหมายระหว่างคู่รักหรือระหว่างเพื่อนพี่น้องระหว่างผู้ทำธุรกิจด้วยกันนะคนที่เลขห้าในดวงเด่นอ่ะเขา ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ดื้อนะแล้วอวดรู้เพราะว่ามันเป็นคุณสมบัติด้านลบในของของคนเก่งนะถึงแม้ว่าเขาจะดื้อหรืออวดหรืออวดรู้แต่เขาอ่ะก็จะเป็นคนที่สามารถทำตามกฎที่ตกลงกันไว้ได้ เออดังนั้นถือว่าตัวเขาเนี่ย สามารถนะที่จะ รักษากฎได้ดังนั้นมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่เราสามารถที่จะใช้วิธีนี้ บริหารจัดการได้เรามาดูว่าด้านลบของคนที่เกิดพฤหัสบดีเรื่องหนึ่งก็คือเนื่องจากชอบสอนคนอื่นมาก บางทีอ่ะการสอนมากนั้นมันเป็นมีคุณค่าใช่ไหมแต่บางทีอะไรที่มันเยอะเกินไปคนรอบข้างของคนที่เกิดพฤหัสบดีหรือว่าดาวพฤหัสเด่นหรือใช้เลขห้าในเบอร์โทรศัพท์ในเลขบ้านเลขรถมากก็เกิดความรู้สึกว่าทำไมรู้สึกรำคาญคนนี้จังเลยเพราะว่าเขาฝืนไม่ได้ไงธรรมชาติของคนที่มีเลขห้าหรือว่าใช้เลขห้ามากเนี่ยก็จะชอบอดไม่ได้ที่แบบอยากจะบอกเขาจังเลยพอเจอสิ่งนี้บอกเนี่ยแล้วมันอดไม่ได้ที่ต้องต้องไปบอกเขาพอบอกมากเข้าจากการหวังดีก็กลายเป็นว่าโอ้ถูกเขาถูกเขาบ่นว่าทำไมรำคาญจังเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาเป็นคุณสมบัติด้านลบของการที่ใช้เลขห้าหรือว่ามีดาวพฤหัสบดีในดวงมากๆทีนี้ด้านลบของ เลขห้า พอเป็นผู้ใหญ่ใจดีขึ้นมา ก็มักจะเจอการใจดีมากจนถูกเอาเปรียบ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเสมอเกิดขึ้นบ่อยๆเกิดขึ้นประจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ในคนที่ใช้เลขห้าในดวงเด่นก็จะมักจะเจอปัญหานี้เพราะตนเองก็อดใจดีไม่ได้ที่จะต้องไปเอื้ออำนวยไปให้อะไรบางอย่างเขาแล้วตัวเองก็ คงไม่ค่อยรอดที่จะต้องถูกเขาเนี่ยเอาเปรียบเออดังนั้นถ้าใครที่ สามารถที่จะบริหารจัดการได้ถ้าตนเองจะต้องเกิดพระหัสบดีเกิดวันที่ห้าใช้เลขห้ามากๆก็ต้องรู้ว่าการใจดีของเรานั้นน่ะเราต้องมีการบริหารที่ดีเพื่อไม่ให้ถูกเอาเปรียบนะ แล้วด้วยความที่เขาอยู่ในระเบียบมากเนี่ย เวลาเขาจะทำอะไรเขาก็อนุรักษ์มากเกินไปการอนุรักษ์สิ่งที่เป็นสิ่งดั้งเดิมที่ดีนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะอาจารย์ยืนยันนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเลือกที่จะสามารถปรับปรุงบางส่วนหรือว่ามีการบูรณาการมีการประยุกต์ให้มันเข้ากับสิ่งปัจจุบันได้ทีนี้ด้านลบของคนที่ดาวพฤหัสบดีเด่นอ่ะใช้เลขห้ามากๆอ่ะก็มักจะออกไม่พ้นจากกรอบอ่ะที่ตนเองน่ะได้ รู้สึกว่ายึดมั่นถือมั่นเอาไว้ว่าทุกอย่างมันต้องเหมือนเดิมนะทุกอย่างต้องทำแบบเดิมทุกอย่างเลย จนแบบไม่ละเว้นเลยว่าเรา ควรจะพัฒนาบางอย่างได้นี่คือทั้งข้อดีและข้อเสียของเลขห้าซึ่งพวกเราทุกคนก็สามารถที่จะศึกษาเรียนรู้ได้ให้เรานึกง่ายๆว่า พออาจารย์ พูดถึงเลขห้าหรือว่าเราเห็นเลขห้าเนี่ยให้นึกถึงคนที่เป็น คนที่คงแก่เรียนมีความรู้ครูบาอาจารย์เป็นพหูสูตรเป็นคนที่เก่งฉลาดแต่ว่าลักษณะของเลขห้าเขาจะเก่งฉลาดในตำราในสิ่งที่มีเคยบันทึกเอาไว้ก่อนหลักการรักษาระเบียบดีแล้วเวลาทำอะไรอยู่ในกรอบมีคุณธรรมนะดังนั้นเนี่ยด้านดีก็มีด้านเสียก็มีให้เรารู้คุณลักษณะคร่าวๆของเขาและเราสามารถที่จะเอาความรู้นี้นะไปใช้ได้ตลอดเลยนะไม่ว่าเราเจอเลขห้าที่ไหนเรารู้เลยว่าสถานที่นี้จะต้องมีระเบียบสถานที่นี้จะต้องมีกฎกติกาสถานที่นี้เนี่ยจะต้องมี สมมติเราจะเข้าไปในสถานที่ที่มันบ้านเลขที่ห้าอย่างเงี้ยที่มีห้าเยอะๆนะหรือว่าคนที่ใช้เบอร์โทรศัพท์ที่มีเลขห้าเยอะนะเราต้องรู้ว่าเราต้องเตรียมเลยนะเตรียมรับมือเขาว่าเขาจะต้องมีการมีข้อมูลอะไรที่น่าเชื่อถือมีการสอนมีการพูดเลยเราก็ต้องแบบรับฟังแล้วก็เปิดใจของให้ดีนี่คือคุณลักษณะที่เราสามารถนะที่จะเรียนรู้กับเขาได้แล้วก็ขอให้ทุกคนนะได้นำความรู้นี้ไปประดับใช้เราจะพบกันในบทหน้าในโอกาสต่อๆไปขอให้ทุกคนโชคดี